สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเจาะประเด็นเกี่ยวกับตำแหน่งกองหน้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะรวมในเรื่องของความคิดเห็นนะฮะแล้วก็กระแสที่มีการแนะนำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มีการเพิ่มเติมในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเข้ามาอีกนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูเนี่ยเฉพาะในช่วงซีซั่นเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับแนวรุกค่อนข้างเยอะนะครับการจบสกอร์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็การใช้โอกาสเปลืองที่โอเล่กุนนาร์โซชาก็รับรู้เป็นอย่างดีให้สัมภาษณ์ก่อนเกมหลังเกมบ่อยครั้งว่าแมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทีนี้ เรื่องของการซื้อกองหน้าเนี่ยนะครับมีใครแนะนำออกมาบ้างผมก็ได้มีการรวบรวมความคิดเห็นของตำนานนักเตะหลายๆคนนะครับเดี๋ยวผมไล่เรียงกันไปอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ผมคัดมานะแต่เอาบางส่วนที่เราน่าจะรู้จักกันนะครับ มากันที่แอนดี้โคนะครับ ก็เป็น ระดับตำนานกองหน้าของทางแมนยูนี่แหละนะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นครับว่าถ้าเกิดแมนยูทีมรักทีมเก่าเนี่ยอยากกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง พวกเขาจำเป็นที่จะต้องกล้าทุ่มครับ กล้าทุ่มซื้อศูนย์หน้าระดับเกรด A เข้ามานะฮะ จะเป็นใครก็มีเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับนี่แหละที่สำคัญเลยที่เป็นเป้าหมายของแมนยูมาโดยตลอดนะครับหรืออีกคนหนึ่งก็คือคีลิยัน เอ็มบัปเป้ก็ได้นะครับนี่คือ นักเตะที่ควรที่จะซื้อเข้ามานะครับหรือว่าศูนย์หน้าระดับเกรด A หลายๆคนที่มีข่าวแฮร์รี่เคนก็ได้ใครก็ได้นะครับที่เป็นศูนย์หน้าธรรมชาตินะครับ เพราะว่าณเวลานี้นะครับแมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับการจบสกอร์จริงๆนะครับซึ่งถ้าเรามา วิเคราะห์ภาพรวมณตอนนี้นะครับสิ่งที่แอนดี้โคพูดเนี่ยมีเหตุผลมากนะครับ ในเวลานี้ครับในส่วนของทางแรดฟอร์ดอัลโตนี่มาร์ซิยาลเมสันกรีนวูดเอนสันคาวานี่เนี่ยโอเค4รายเนี่ยเป็นศูนย์หน้าหรือว่าเป็นแนวรุกตัวจริงถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยนะครับในส่วนของแรดฟอร์ดเนี่ยฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงมาร์ซิยาลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะเราทราบกันดีเมสันกรีนวูดก็เช่นเดียวกันคาวานี่ด้วยอายุอานามครับเริ่มมากแล้วนะครับมันก็ มีประสิทธิภาพที่ไม่ 100% อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลเนี่ยฟังได้แน่นอนครับที่แมนยูจะต้องซื้อกองหน้ารายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ นี่คือคนแรกนะครับก็คือแอนดี้โคนะครับ หรือว่าคิงโคนี่แหละนะฮะ ส่วน คนที่2ก็คือเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับซึ่งเป็นตำนานแนวรับของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้ออกมาวิเคราะห์ผ่านสกายปอร์ตนะครับ เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีปัญหาเรื่องของคุณภาพ เวลาที่บอลเนี่ยขึ้นไปถึงผู้เล่นแดนหน้า มันมีคนที่มีคุณภาพมากพอที่จะทำประตู อยู่แดนหน้าหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่คาแรคเกอร์ตั้งคำถามใส่ทุกๆคนหรือว่าใส่แบบ แฟนบอลใส่แมนยูนั่นแหละนะครับจริงอยู่ว่า แมนยูเนี่ยมีตัว ถล่มสกอร์ชั้นนำอยู่ในทีมนะครับ แล้วก็มีฝีเท้าที่ดีนะฮะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยมีคนที่สามารถทำประตูสำคัญในแต่ละเกมได้ไหมนะฮะ คนที่สามารถทำประตูเพื่อพาไปถึงตำแหน่งแชมป์ลีกอังกฤษนะครับนั่นคือการตั้งคำถามอีกครั้งจากเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับ หลายคนเนี่ยพูดว่าแมนยูเนี่ยต้องการตัวริมเส้นตัวปีกขวา แน่นอนครับว่า แมนยูต้องการปีกขวานะฮะแต่ในมุมมองของคาร์ราเกอร์เขามองว่าแมนยูต้องการกองหน้าตัวเป้ามากกว่านะครับกองหน้าระดับเกรด A ด้วยนะครับถ้าเกิด แมนยูเนี่ยเอาแรดฟอร์ดไปยืนเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายโดยมีกองหน้าที่เป็นกองหน้าตัวเป้าเก่งๆนะฮะเข้ามาใหม่แล้วก็มีเมสันกรีนวูดที่เป็นด้านขวาเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นแมนยูควรที่จะไปซื้อใครครับมี2คนนะครับที่ หลายๆกูรูแนะนำกันออกมาก็คือแฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นั่นเองที่เป็นศูนย์หน้าที่เหมาะสมกับแมนยูณเวลานี้นี่คือสิ่งที่เจมี่คาร์ราเกอร์เขาแนะนำ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับ1เลยนะ เอ็ดดี้โค2เจมี่คาร์ราเกอร์นะครับที่แนะนำว่าแมนยูควรที่จะซื้อกองหน้านะครับ แล้วก็คนต่อมาครับมาร์คฮิวนะครับอดีตกองหน้าของแมนยูเช่นเดียวกันครับออกมาแนะนำครับว่าให้แมนยูไปซื้อกองหน้าเข้ามาใหม่นะฮะเมื่อไม่นานมานี้ครับนะ มาร์คฮิวให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับซึ่ง มาร์คฮิวบอกว่าจริงๆอ่ะแมนยูมีอยู่แล้วก็คือพวกคาวานี่ นะครับคาวานี่ที่เป็นกองหน้าธรรมชาติที่สุดนะตอนนี้ของแมนยูนะครับแต่ว่าคาวานี่เนี่ยมาแมนยูช้าจนเกินไปครับถ้าสักประมาณ20ไปปลาย20กลางๆเนี่ยน่าจะ กำลังดีเลยถ้ามาช่วงแบบประมาณนั้นนะฮะ25 26 27 28เนี่ยกำลังดีเลยแต่ว่าคาวานี่มาแมนยูช่วง30กว่าๆแล้ว33 34แล้วนะครับซึ่งมันช้าเกินไปนะครับเราจะมาเอาประสิทธิภาพจากคาวานี่แบบ 100% ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูตำแหน่งอื่นๆล่ะก็อย่างที่มีความคิดเห็นคล้ายๆกับพวกคาร์เกอร์หรือว่าเอดิโคนะที่มาร์ซิยาลแรดฟอร์ดกินวูดเองก็เห็นไหมฮะไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าเป็นตัวริมเส้นซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแมนยูต้องการกองหน้าที่มีคุณภาพครับ กองหน้าตัวเป้าธรรมชาติด้วยก็คือฮาแลนด์แล้วก็แฮร์รี่เคนอีกหนึ่งเสียงครับที่มีการสนับสนุนเรื่องของการซื้อกองหน้าอย่างฮาแลนด์แล้วก็แฮร์รี่เคนเข้ามานะครับมาร์คฮิวครับคนที่3แล้วนะครับ ปิดท้ายครับเป็นแกรี่เนวิลนะครับเฮียเนฟเรานะฮะ แกรี่ เนวิลเนี่ยได้มีการทวิตนะฮะได้มีการทวิตแบบว่าในโลกสังคมออนไลน์ใน Twitter เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าหนึ่งในนักเตะที่อยากให้แมนยูซื้อเข้ามาณตอนนี้ที่สุดเนี่ยมากที่สุดแล้วนะครับก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นั่นเองนะครับซึ่งฮาแลนด์เป็นตำแหน่งไหนครับตำแหน่งกองหน้าครับเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งกระแสหรือว่าอีกหนึ่งกูรูอีกหนึ่งตำนานที่มีการแนะนำให้แมนยูไปซื้อกองหน้าเข้ามาแก้ปัญหาซะนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายๆคนนะครับที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับให้ไปซื้อมานะฮะเพราะฉะนั้นโอ้โหหลายกูรูมากครับณเวลานี้มีเสียงเดียวกันหมดเสียงตรงกันหมดว่าแมนยูควรที่จะแก้ไขปัญหากองหน้าหรือว่าตัวจบสกอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ซื้อเข้ามาครับไม่ได้แบบว่ามาปรับปรุงนะแต่ว่าควรซื้อเข้ามาเลยนะฮะนะเข้ามาเพิ่มเติมในตำแหน่งศูนย์หน้า นะฮะก็นี่คือบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับที่ผมรวบรวมมาเกี่ยวกับ เรื่องของความคิดเห็น ของแต่ละกูรูของแต่ละตำนานที่แสดงความคิดเห็นว่าแมนยูควรซื้อกองหน้าทีนี้มันก็มีกระแสที่เล่นกันออกมาล่าสุดครับจากดิแอตแลนติก สื่อชื่อดังความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ระดับแบบเต็มร้อยนะ คือประมาณ 60-70% ได้สำหรับผมนะครับผมให้กินขนาดนี้เลยนะครับเขาบอกว่าฮาแลนด์เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูนะครับณเวลานี้นะฮะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับแมนยูก็อาจจะไปโน้มน้าวไปพูดคุยกับคีเลียน เอ็มบัปเป้ของ PSG ด้วยในเวลาเดียวกันนะฮะถ้าเกิด PSG เนี่ยล้มเหลวในเรื่องของการคว้าแชมป์ ในซีซั่นนี้ก็คือคว้าแชมป์ลีกนะฮะถ้าเกิด PSG ล้มเหลวนะครับเอ็มบัปเป้อาจจะย้ายออกก็ได้แล้วอีกเสียงหนึ่งก็คือมันมีกระแสออกมานะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเหมือนกับต้องการหาความท้าทายอะไรใหม่ๆด้วยปลายทางเนี่ยมีแมนยูอยู่ในนั้นนะครับนะมีแมนยูมีเรอัลมาดริดมีลิเวอร์พูลทำนองนั้นนะครับแล้วก็อีกหลายทีมด้วยนะครับ อีกรายหนึ่งก็คือแฮร์รี่เคนนะครับแมนยูยังคงชื่นชอบแฮร์รี่เคนด้วยนะครับนั่นคือ3ตัวเลือกนะเวลานี้ที่ดิแอตแลนติกเคาะกันออกมานะครับเป็น3แนวรุกแล้วก็สามารถเล่นกองหน้าได้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจครับเกี่ยวกับกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยควรที่จะเสริมกองหน้า เข้ามาเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนี่คือหลายๆเสียงที่ผมคัดกรองมานะฮะส่วนแฟนบอลปีศาจแดงคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ